Audio Jungle.
ลอยตรงที่
มาเทียน
จุดธูปเทียนอธิษฐาน ตามคำ
นั่นนะ
อธิษฐานเอาไว้ว่าจุดธูปเทียนจุดไว้กันเลย
เดี๋ยว
สั้นอย่างเดียวเหรอ สั้นยังไงเลยเลย
มา
เย้
มันแล้วนะผมไปแล้ว
เนี่ยเหลือ เนี่ยเอาทุกแล้วครับดึงเอาหนึ่งล้านแล้วครับ
ตั้งแต่ว่า
ไอ้ลูกร้านจะมากิน จะเลยลงไปข้างล่างเลยครับเพื่อให้คนรักไปตรงเลยแหละครับในบัตรสมุนเราครับ
ได้ตัวได้ตัว
ได้อยู่ตอนนี้ เอาหมูแกบ
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นี่นะเป็นหลังที่ หลังที่เขาเนี่ยเป็นเอาเลย
ถึงแล้ว
เออ
ถึงแล้ว
อย่าชี้นะ
หมด พุ่มอยู่ไม่หนึ่ง
จำนวนเงิน1 ล้านบาทนะครับที่วันนี้ญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดี
วันนี้
วันร่วม
อะไรมัน
ถวาย
กั้น
จำนวนเงิน1 ล้านบาท
วันนี้วันการวันนี้ เลิกสมุกอุปตัมภ์เทพศักดิ์สิทธิ์เชิญศักดิ์สิทธิ์ต่างได้มาชุมนุมรวมกันเพื่อทำพิธี ในการ ตัดมือเบิกบน ได้บนบานท่านกล่าวไว้ครับ
อย่าชี้นะ
จำนวนเงิน1 ล้านบาทนะครับที่วันนี้ญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดี
วันนี้
วันร่วม
อะไรมัน
ถวาย
กั้น
จำนวนเงิน1 ล้านบาท
วันนี้วันการวันนี้ เลิกสมุกอุปตัมภ์เทพศักดิ์สิทธิ์เชิญศักดิ์สิทธิ์ต่างได้มาชุมนุมรวมกันเพื่อทำพิธี ในการ ตัดมือเบิกบน ได้บนบานท่านกล่าวไว้ครับ
ครับ ไปได้ท่านใด
นะครับนี่เป็น
ว่าได้นำ
บุญบารมีของ
เงินตามที่โต๊ะ
ไอ้ไข่นะครับ
ลอตเตอรี่มาเดียวก็ วันนี้ได้มา
ก็เป็นรางวัลที่หนึ่งเมื่อประจำที่10
ทำการ มงคลบูชาสักการะและก็จะ
มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
นำเงินเพื่อที่จะทำบุญสุนทาน
และวันนี้ได้เอาเงินมามอบให้กับทางวัด
ก็เทพ ทั้งหลายและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่สำนักสงฆ์กันเรียกแห่งนี้ อ๋อ
เบามากันแจกมาแจกมาคน 5,000 5,000
ชื่อเป็นต้นเป็นประธาน ได้มา เป็นสักขีพยานในการชุมนุมการครั้งนี้
แจกมาแจกมาคน 5,000 5,000 เจ็ดคน
ด้วย
ครับแล้วก็ได้ มีการ
พุทธปัญญาข้ามีทีวีพุทธวัตรที่ผัดพ้น
นำเงินให้ บ้านญาตินะครับคนละ 5,000 บาทนะครับ
มีศักดิ์สิทธิ์ ที่ติดเมื่อเคยพัวพันก็ให้
ครับวันนี้ที่ สำนักสงฆ์
คนมาชุมนุม
นาผูกเปลนะครับ
กัน
คืออย่านะคนพันคนพันคนพันจากลอยคน
ครับ ก็ถือว่า เราส่วนบุญในการบำรุง
ไอ้ไม่คาดไปไม่มีไม่น้ำไม่ลังไม่เรือไม่เรือแต่ให้ก็ให้ความสวัสดีดีโชคชัยจงบังเกิดมี ขึ้นดังในวัดวินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
ครับ ตั้งนะโมสามจบ
อธิษฐาน
ตั้งนะโมสามจบ
ยกมือดูยกอธิษฐานลูก
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผมนำนะขออนุญาต อายุมาตามอิมานิมยังพันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ อันข้าพเจ้า ได้มาโดยความบริสุทธิ์
มาโดยความบริสุทธิ์
นำมาถวาย ในอาราม เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นบุญส่วนกุศลนี้ ให้กับบรรพบุรุษทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย เจ้ากรรมนายเวร อันข้าพเจ้า ได้เคยเบียดเบียน เจ้าที่เจ้าทาง อันข้าพเจ้า ได้อยู่อาศัย ตลอดถึง เทวดารักษาอายุ ขอให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยกุศลผลทาน อันข้าพเจ้า ได้ถวาย ให้อารามทั้งสามพุทธศาสนา เป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และพุทธศาสนิกชน โดยทั่วกันเถิด สาธุ
ขอบุญกุศลนี้ที่ร่วมกันทำมาญาติพี่น้องทั้งหลาย ขอผลบุญนี้ที่ถวายให้สำนักสงฆ์นาผูกเปและก็ต้นเลียดวัดดีหลวง คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่โยมปรารถนาจากการถวายทานนี้หรือจตุปัจจัยนี้ ก็ขอให้ได้สมตามความปรารถนาด้วยเถิด เจริญพร
สาธุ นาโถ ธัมโม นาโถ อรุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรคาสัง ลภันตุ มา ปัญจมาเร จิเน นาโถ
สัมโพธิมุตตมัง จตุ
อิทัง โน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต
ภะวะตุ สัพพะมัง
คะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ
ภะวะตุ สัพ
โชคดี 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 ให้ได้มาดูทุกคนนะ
ตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ
สัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเตอนุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สัพเพตา
ใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย หากพยาปัจจาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
อรังสมา
ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
เราได้รางวัลนี้คือมาจากเลขไหน
โอ้ จากเลขใช่ไหม เลขเรื่องมามันเบื่อเลยบอกว่า
ก็คือเราถูกลอตเตอรี่เนี่ยเราได้เลขมาจากไหน
โอ้ทีได้คือว่าผมคืออายุ50 ปีกับผมกว่า50 ปีเหลือ50ครับกว่าตื่นเหลือ50ครับ
แล้วเราได้มาบนกับ
ได้มาบุญกับตันไทยว่าตาอะไรตรงนั้นตีจะเอามาตะบุญกับตันไทยครับ1 ล้านครับ
ตอนนั้นบนไว้ว่าอะไรอ่ะ
ผมเนี่ยว่าจะเอามาตะบุญเนี่ยกับได้จ่ายจ่ายกับเสียกาติดไรก็อาจารย์แล้วเนี่ยครับตั้งเจอวัดเนี่ยวัดหลับเล็กครับ
แล้ววันนี้ได้นำเงินมาจำนวนเท่าไหร่
1 ล้านครับ
1 ล้านบาท
ครับ
เป็นเงินสดๆเลยนะ
ครับเออตอนนะครับนะครับ
ตัวนี้ท่านพระอาจารย์ช่วยเล่าความมาพอสังเกตหน่อยว่าตาไข่นี่คือมาอย่างไง
อ๋อเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพก็ เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ตั้งแต่พ.ศ. 2559 ปี ก็รู้ว่าตาไข่หรือไอ้ไข่เนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวด ตรงนี้ก็เป็นสถานที่พญางูคายลูกแก้วหลวงปู่ทวดตอนวัยเบเบาะ ก็เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดหลวงปู่ทวด ก็เลยนั่งคิดกับท่านผอ.ของกรมสรรพสามิตจังหวัดระนอง ท่านบอกว่าน่าจะเอาลูกศิษย์หลวงปู่ทวดไปช่วยสร้างวัดเสริมบารมีอยู่ท่านอาจารย์ อาจารย์ของไอ้ไข่ก็คือหลวงปู่ทวดอาตมาก็ว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาไม้ขนุนดีกว่า ไม้ขนุนทอง เอาไปแกะสลักที่ วัดไอ้ไข่ และก็เอาไม้ตะเคียน ไม้ทองหลาง ไม้ขนุน ไม้มงคลรู้สึกว่าสี่อย่างอีกหนึ่งไม้ก็คือเป็นไม้ตะเคียนป่า เอามาบรรจุลงในรูปไอ้ไข่ แล้วก็ ใช้ แบบขี้เลื่อย เอามากัดแล้วก็ทำพิธี วันนั้นทำพิธีก็มีบวงสรวงเลือดไก่สดเลือดหมูสด แล้วก็เลือดเป็ดสดแล้วก็ไก่ แล้วก็มาทำพิธีตรงนี้อีกทีมาประดิษฐาน งวดก่อนก็ท่าน ที่ทำงานอยู่สรรพสามิตอาตมายังชื่อไม่ได้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งมาเช่นกันท่านก็มาบุญผมบอกว่าผมขอขาดบ่าวไก่ก็พูดภาษาใต้ว่าผมก็ขาดบ่าวไก่ให้ผมตกลอตเตอรี่แต่ถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะทำบุญถวาย1 ล้านบาทอาตมาก็บอกสาธุมโน ขอให้ได้สมตามความปรารถนาด้วยเถิด พอไปมาก็ถูกจริง โยมก็มาแก้บนตามสัญญา เนี่ยก็เป็นบุญกุศลเดี๋ยวอาตมาก็จะเอาปัจจัยนี้ถวายให้กับวัดต้นเลียบตรงนั้นก็เป็นสถานที่หลวงปู่ทวดด้วยเป็นที่ฝังลบอีกสถานที่หนึ่งก็คือวัดดีหลวงที่บรรพชาเป็นสามเณรของหลวงปู่ทวดก็คืออาจารย์ของไอ้ไข่ วัดจะเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายหนี้สินที่เคยค้างคาไว้กับช่างก่อสร้างหรือวัสดุต่างๆตอนนี้ก็กำลังสร้างหอฉันอยู่ ปัจจัยทั้งหลายก็จะเอามาบูรณะวัดทั้งสามวัดเพื่อให้พุทธศาสนาได้เจริญขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายหรือคุณมโนได้มาช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอาตมาก็ปลื้มปิติกับญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้ทำยังไงก็ได้ดลบันดาลให้ปัจจัยเข้ามาที่วัดก็เช่นกันหรือเข้ามาทุกทางหรือไม่ว่าจะเป็นกฐินผ้าป่าให้วัดได้เจริญขึ้นเพราะตรงนี้เป็นสถานที่หลวงปู่ทวด ทางโครงการตามรอยหลวงปู่ทวดเขาก็กำลังดำเนินการเพราะว่าตรงนี้ก็มีอยู่หลายวัดมีวัดปะโกวัดต้นเลียบวัดดีหลวงนาปูเปล หลายๆอย่างก็คือเป็นองค์ประกอบองค์รวมกัน เนี่ยที่มาที่ไปอาตมาก็เอามาเป็นสถานมาตั้งแต่พ.ศ. 2519 ก็เกือบ6 ปี
ตรงนี้คือเราจะแบ่งเงินเป็นส่วนๆก็คือทั้งหมดที่กล่าวมา
ใช่ ครับใช่ครับ เอาไว้วัดนาปูเปล600,000แล้วก็ถวายวัดตุเลียบ200,000ดีหลวง200,000เพื่อจะได้บูรณะวัดก็สามวัดกำลังก่อสร้างกันอยู่นะพอตอนนี้
ตรงนี้พี่มโนรู้สึกยังไงบ้างครับที่ลอตเตอรี่ตรงนี้
โอ้รู้สึกสบายใจครับได้ช่วยเหลือทำบุญวัดอย่างครับ
โดยปกติแล้วเราศรัทธาตาไข่ไหม
สบายครับ
วันนี้ก็ได้นำเงิน1 ล้านบาทมา บูรณะวัดตรงนี้ไปนะครับ
ครับครับ
ปั้นดีไหมปั้นเล็กปั้นเล็กดีวะปกติเนี่ยก็จะผัดเล็ก
พัน พันพันเล็ก
เด้ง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 
เล็กเล็ก
ฟันเองไม่ได้
เลือกก่อนแล้วยังเลือก
เราก็เหนื่อย
อ๋อสบายสบาย
เดี๋ยวผมปั้นนั้นมัน
เออนั่นแหละ
ไอ้บัดดีล่วงเดินเต้นหนึ่ง
ต้องช่วงเองเนี่ยเป็นชอบลาว
เปิดนาขึ้นทางนี้ที่ เลยจัดนิด
ต้องเรียนลาเรียนโจ้ไปเลย
อ่าน
สาธุ
บูรณะ
ค้างไว้หน่อยครับอนุโมทนากำนันเจ้าภาพก็ใหญ่ตันหน้าเปลีที่ เป็นกันบัดชวนไปด้วย ก็ไอ้ เต่านี่ก็ได้รับมาเป็นรอยเต่าฟันเต่าเมื่อนเต่าเต้นเต่าตื้น
ครับ
โอเค
ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพกับคุณมโนและญาติโยมทั้งหลาย ที่ชาวบ้านทนเลียบกับดีหลวงได้นำผูกเปลตรงนี้ ที่มาร่วมสร้างและก็ร่วมถวายปัจจัยกับสถานที่ตรงนี้ด้วย อาตมารู้สึกปลื้มปิติอย่างยิ่งในวันนี้ และก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายนี่แหละ ได้มากราบไหว้สักการะบูชาไอ้ไข่หลวงปู่ทวดหรือสถานที่พญางูคายลูกแก้ว หรือวัดต้นเลียบและก็วัดดีหลวง ตรงนี้ก็คือถิ่นฐานบ้านเกิดหลวงปู่ทวด ตามรอยหลวงปู่ทวด หลังจากโควิด สิ้นสุดกันบ้านเมืองฟื้นฟูญาติโยมก็เดินทางสัญจรไปมาสะดวกญาติโยมทั้งหลายก็นักบุญทั้งหลายก็มาร่วมทำบุญกุศลกันเช่นเดิม อาตมาก็ไม่มีอะไรจะบอกให้ญาติโยมมากมายก็ขออ้างของพระธรรมด้วยเดชของพระสงฆ์และบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดบารมีของท้าววิรูปักษ์ บารมีของพญางูบารมีของลูกแก้ว บารมีของไอ้ไก่ลูกศิษย์ที่ตามหลวงปู่ทวดและก็บารมีของพ่ออู่แม่จันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่ตรงนี้และวัดต้นเลียบและดีหลวงวัดปะโคะจงรวมกันประสิทธิ์ประสาท ปรวปัจจัยหนุนนำให้ผลบุญนี้ที่ญาติโยมร่วมกระทำบุญปัจจัย1 ล้านบาท ที่จะมาบูรณาวัดทั้ง3วัดนี้ ก็ขอผลบุญนี้ที่ญาติโยมร่วมกระทำขอให้เจอแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้รุ่งโรจน์โชติช่วงคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ได้สมตามความปรารถนาด้วยเทอญเจริญพร
สาธุ